สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงนะคะ แล้วก็
ก้องครับกับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ต้องบอกเลยว่า คืออันเนี้ยเป็นแบรนด์ที่ต้องยอมรับเรื่องดีไซน์ของเขา เพราะว่าดีไซน์ออกมาได้แบบดูหล่อมากๆนะคะ แล้วเวลาคือต้องพูดว่าเวลาเขา change หรือเขาอะไรที ออกแบบรถหนึ่งคันขึ้นมาเนี่ย ไม่มีกั๊กค่ะ
จัดเต็ม
จัดเต็ม
นะครับ
ออปชั่นคือเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย ตั้งแต่ เรียกว่าไงเอาไปลองขับหลายแบรนด์เนาะ แบรนด์เนี่ยต้องยอมรับเขา ตัวถังก็หนักนะคะ หนักในที่นี้ถามว่ามีประโยชน์ยังไง ถ้าอุบัติเหตุเข้ามา กระแทกเข้ามา ฟอร์ดเนี่ย ผู้โดยสารไม่เป็นไรแน่นอน
ใช่ครับ
ตัวถังแบบแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยที่แบบว่าช่วยป้องกันก่อนการเกิดเหตุเยอะมากๆนะคะทุกคน ถ้าใครอยากได้รถอีกหนึ่งคันที่ต้องเรียกเรื่องของสมรรถนะเนี่ย ดีเยี่ยมเลยสำหรับรถในไทยเนี้ยหญิงยอมรับเขาจริงๆนะ เพราะว่าเอาไปขับแล้วคือยอมรับในเรื่องของสมรรถนะเขามาก
ใช่ครับ
ระบบความปลอดภัย
ช่วงล่างด้วย
ช่วงล่างด้วย
พวงมาลัยนี่ the best
โห ขับง่ายจริงๆ
ใช่ครับ
เป็นแบรนด์ที่เรียกว่า เขาเรียกอะไรผู้หญิงไม่มีแรงก็ขับง่าย
ใช่
พวงมาลัยไม่หนักเลย ในขณะที่บางแบรนด์นะคะ เป็นรถโฉมใหม่เหมือนกัน แต่ว่าพวงมาลัยก็จะมีความหนัก ซึ่งรุ่นพวงมาลัยหนักเนี่ย พอมาขับฟอร์ดอะแล้วสมมุติขับเทียบกันคันต่อคันเลยนะ ฟอร์ดพวงมาลัยเบา แต่ถามว่าเบาแล้วอันตรายไหมไม่อันตราย พอความเราความเร็วสูงเนี่ย พวงมาลัยมันจะมีความแบบช่วยหนืด เขาเรียกว่าอะไร ช่วย ช่วยดึง มันจะมีระบบที่ช่วยหน่วงของตัวพวงมาลัยอะทำให้รู้สึกว่าพวงมาลัยมันหนักขึ้นเนาะ แล้วก็เวลาออกซ้ายออกขวาอะไรเงี้ย เรื่องของระบบความปลอดภัยมีช่วย safety หมดเลย
ครับ
อันนี้ต้องยอมรับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อเลยนะก้องรู้ไหมว่าเรื่องอะไรที่ Ford เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจ
เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องของราคาค่ะ
อืม
คันนี้ได้เป็นโฉมใหม่
ถ้า ถ้าเป็นมือสอง
พอเป็นมือสองเนี่ยต้องยอมรับว่าคือป้ายแดง Ford ไม่ถูกนะคะสำหรับรุ่นนี้ที่เป็น
ถูกต้องครับ
โฟร์ wheel
ใช่
เนาะเป็นตัวท็อปสุด โฟร์ wheel Titanium คือออปชั่นมาจัดเต็มทุกอย่างทุกระบบนะคะ แต่ป้ายแดงเนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูง พอมาเป็นมือสองเนี่ย ใครที่มาชอนซื้อในช่วงของมือสองไปเนี่ยก็คือจะได้คุ้มค่าว่าราคามันแบบหายไปเยอะมากๆแล้ว ในขณะที่เราก็ได้ขับออปชั่นของตัวรถที่เป็นรุ่นท็อปแต่จ่ายคือต้องเรียกว่าจ่ายถูกกว่ารุ่นเริ่มต้นอีก เนาะ
คือคุ้มมากถ้าใครที่อยากได้รถสักคันที่เป็นรถมือสองนะ
คุ้มมาก
แล้วได้ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้
สมรรถนะ
ใช่ครับ
ความปลอดภัย แล้วก็อยากขับโฉมใหม่ล่าสุดแต่ว่า
อืม
budget ไม่ได้แบบตั้งไว้สูงมากนะคะ
อืม
เล่นฟอร์ดเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ
ถูกต้องครับ
แล้วก็คันนี้เองก็เข้าศูนย์มาตลอดเป็นรถบ้านมือเดียวด้วย
ใช่ ติดสีเดิมทุกชิ้นเลย
ตีสีเดิมทุกชิ้นเลย ก่อนที่เราจะพาไปดูรถเนี่ย คุณพี่ๆอย่าเพิ่งใจร้อนกันนะ เดี๋ยวจะหาว่าแบบ เอ้ยพูดมีแต่น้ำอ่ะ เราพยายามอธิบายให้ฟัง เพราะว่าคือพี่ๆหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เคยใช้ Ford
ใช่ครับ
ซึ่งพอเราอยู่ในวงการรถยนต์น่ะเราได้ขับรุ่นนู้นรุ่นนี้เปรียบเทียบอะเราก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่า
ใช่
ถ้าขับรุ่นนี้ความรู้สึก feel หรือว่าการขับขี่มีอะไรดีกว่ารุ่นอื่น คือทุกยี่ห้อมีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะคราวนี้เดี๋ยวเราขอบอกรุ่นบอกปีกันก่อนเลยค่ะ
ครับ ได้ครับ
อ่ะรุ่น
คันนี้นะครับ Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus นะครับ
ใช่ Titanium Plus โฟร์ Wheel
เป็นตัวขับสี่ใช่ครับคันนี้ปี
คันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็จดทะเบียนปี ยี่สิบสาม ผลิตตัวรถได้ ยี่สิบสอง แล้วก็จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม แล้วสีเนี่ยที่บอกว่าเป็นสีเดิมนะคะ เป็นสีขาวมุกเมทัลลิกนะคะเป็นสีเฉดเดียวของ
อือฮึ
Ford Everest ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยจะต้องเป็นเฉดนี้
คันนี้ได้หลังคาสลูปมาด้วย
เนาะ ใช
นะครับ
่ Ford เนี่ยเขาไม่ได้ทำ black top เพราะว่าเออเขาอะในรุ่นท็อปอะเขาจะใส่หลังคาสลูปมาให้ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นสลูปที่เป็น เอส ยู วี ที่ให้สลูปกว้างสุดแล้ว
ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไปใส่ black top ในรุ่นท็อปอะมันก็จะดูแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะ
อืม
อ่ะดูหน้ากระจังกันสักหน่อย ไหม
ยังรออะครับคันนี้
ได้ไหมได้ไหม
อืม
รอโย
รอมาก
<laughs> หน้ากระจังใหญ่มากทุกคนแล้วคือแบบหญิงชอบดีไซน์เขานะคือโฉมเก่าอ่ะหน้ามันไม่เต็มแบบนี้
ครับ
โฉมก่อน change อะหน้ามันไม่เต็มพอหน้ามันไม่เต็มเนี่ยหลายท่านเอาไปแต่งในส่วนของหน้ากระจังเปลี่ยนหน้ากระจังใหม่เป็นแบบรูปม้าบ้างรูปนู้นรูปนี้บ้างเป็นไฟบ้างอะไรเงี้ย เออหญิงเชื่อว่าบริษัทรถอะเขาก็น่าจะทำเรื่องของเขาเรียกอะไรวิจัยเนาะ
ใช่ครับ
ว่าเออคนซื้อไปแล้วเขาจะไปแต่งแนวไหนอะไรยังไงปรากฏว่าพอตัวโฉมใหม่ออกมาให้หน้ากระจังเต็มมาเลย ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ดูไฟหน้าดิทุกคน ไฟหน้าตัวนี้ต้องบอกว่าในดีไซน์เนี้ย เพิ่งจะมีฟอร์ดให้
อืม
เนาะลักษณะดีไซน์นี้แล้วทุกท่านเห็นไหมว่าตัวโปรเจคเตอร์ข้างในเนี่ย เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ครับ
เออเวลาเราเปิดไฟกลางคืนนะเขาจะหมุนตามเราเลย พวงมาลัยเราไปทางซ้ายไฟเนี้ยก็จะหมุนไปทางซ้ายส่องสว่างทางซ้ายใช่พอเราหมุนพวงมาลัยไปทางขวาไฟก็จะส่องสว่างไปทางขวาด้วยและอีกหนึ่งอย่างนะคือเวลาขับรถออกต่างจังหวัดใช่ปะ
อืม เอียงไปทางซ้ายด้วยอืม
พื้นที่มืดมากๆเปิดไฟสูง แล้วบางคนเนี่ยขับรถเพลินลืมเตาะไฟต่ำลงหลายเคสที่เปิดไฟสูงใส่กันแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทะเลาะกันนะคะ ถ้าคุณพี่ขับรถนี้จะไม่เจอปัญหานั้นเลย เพราะว่า Ford Everest เขามีเรื่องของระบบในเรื่องของการแบบปรับไฟสูงต่ำให้อัตโนมัติเลย
อืม
พอเขาจับเซ็นเซอร์ได้ว่ามีรถสวนอะจากไฟสูงที่เรากดค้างไว้อะมันจะเป็นไฟต่ำอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วง
โอ้ระบบเขาจัดมาให้แน่นๆเลยนะครับ
เยอะ ใช่ คือถามว่าหลายคนคิดว่าเฮ้ยฟอร์ดมันจุกจิก คือถามว่าจุกจิกไหมรถเขาไม่ได้จุกจิกขนาดนั้นนะคะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่เขาใส่ออปชันมาเยอะ
ใช่ครับ
อะไรก็ตามที่ระบบเยอะเนี่ยเวลา maintenance เนี่ยมันก็จะต้องมีแบบการดูแลเป็นปกติ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยใช้ไป
ถูกต้องครับ
สามพัน โลพัง ใช้ไป สี่พัน โลพัง ไม่งั้นแบรนด์ Ford เนี่ยไม่น่าสามารถอยู่ในประเทศไทยได้
ใช่
เพราะว่าคนไทยเป็นคนขี้ตกใจเล็กน้อย
<laughs>
เฮ้ยเราลืมแจ้งราคาไว้กล้อง
ใช่ครับ ยังไม่ได้แจ้งราคา
อ่ะ เดี๋ยวเผื่อพี่พี่ เอฟ ซี ใจร้อนเนาะก่อนจะพาไปดูรถกันต่อนะคะ เดี๋ยวให้กล้องบอกราคากันก่อนเลย
คันนี้นะครับ ค่าตัวน้องเขาอยู่แค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครซื้อ่สดก็ไม่มี
ใช
แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนคร่าวๆแค่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทสูงสุดได้
หมื่นหนึ่ง
แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากจะผ่อนถูกลงก็เพิ่มเงินดาวน์นะ
ถูกต้องครับ
ถ้าเพิ่มเงินดาวน์ก็จะผ่อนถูกลงอ่ะแล้วคันนี้นอกจากหน้ากระจังเนี่ยเขาเป็นหน้ากระจังเดิมเนาะรถก็ได้เป็นสีเดิมจากป้ายแดงนะคะแต่ว่าที่เพิ่มเติมเข้ามาคันนี้คือ
อือฮึ ตัวล้อแม็ก
ใช
นะครับแล้วก็ยางนะ
่
เดี๋ยว
จริงๆ ฟอร์ดหลายคนอะที่เขาชอบไปแต่งกันอะเขาก็ชอบไปแต่งแม็กอย่างเงี้ยกันเนาะใส่แม็กใส่ยางนะคะ
ใช่ครับ
มันก็จะดูแบบครบมากขึ้นฟอร์ดเป็นรุ่นที่ยอมรับเลยว่าแบบเออแต่งออกมาแล้วสวยจริง แล้วดูยิ่งยิ่งแม็กแม็กอันเนี้ยมันเข้ากับตัวรถอยู่นะ เพราะว่าตัวรถเขามีความเป็นขาวตัดดำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วลายแม็กอ่ะเขาก็เป็นแบบสีดำมาเลย มันดูเข้มขึ้น มันดูแบบดูดุดันขึ้น เขาเรียกว่าอะไรดูหล่อขึ้นอ่ะเนาะ
ดูหล่อมากครับ
เออ
อืม
ดูดีแล้วดูด้านข้างทุกคนให้มองในมุมกว้างนะคะ เขาจะมีแต่งตัดดำมาอยู่แล้วทุกคนเห็นเหมือนหญิงใช่ไหม แล้วพอใส่แม็กตัวนี้เข้าไป เออมันดูมันดูหล่อขึ้นจริง
หล่อจริง
มันดูครบเนาะ
ใช่ครับ
มันเหมือนแบบว่าผู้หญิงแต่งหน้าเต็มแล้ว
ถูกต้อง
<laughs> ถ้าแบบยังไม่แต่งอะไรมาเลยมันเหมือนแบบว่าเหมือนมันดูโลนไหม
อันนี้พร้อมออกจากบ้าน
อันนี้พอออกจากบ้านแล้วพร้อมเฉิดฉาย
ใช่ครับ อืม ถูกต้องฮะ
อ่ะ
สวยมากนะครับ
มา
เดี๋ยวให้ดูภายใน
มาดูภายในกันค่ะทุกคน อันนี้มือเปิดเป็นสีดำแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็มีจุดแจ้งเตือนมุมอับให้ มีกล้องรอบคันให้ เดี๋ยวเราจะพาดูไปแบบค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ ก็ถ้าท่านไหนรู้สึกว่าเอ้ยมันยืดเยื้อไปก็กด pause หรือว่ากดเป็นคูณสองไป
ข้ามข้ามใช่คูณสองโอ้
เนาะเพราะว่าพี่ๆหลายท่านอาจจะอยากดูละเอียด แล้วก็ขออนุญาตอธิบายละเอียดนิดนึง ถ้าท่านไหนรู้สึกว่าเอ้ยมันมันนานไปพูดน้ำเยอะเกินกดพาสเลยค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> กดแบบเร่งเป็นคูณสองเลยนะคะจะได้ไม่ว่ากันเนาะอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ อันนี้ให้ดูที่ตัวเบาะก่อน
ให้ดูตัวเบาะก่อนเนาะ
นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ
ค่ะ
ออปชั่นเขาจัดมาให้แน่นๆแบบนี้นะ สภาพเบาะอยู่ในสภาพดีมากๆนะครับ
มา
นี่ให้ดูกันใกล้ๆชัดเจนแบบนี้นะครับ
ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะสำหรับรุ่นนี้ขับง่ายระบบความปลอดภัยอะไรก็ครบครันหมดเนาะกุญแจเนี่ยเราก็มีให้ครบสองชุดนะคะ
แบบนี้นะครับ
อันนี้เราเก็บมาไว้หนึ่งชุดแต่อีกชุดหนึ่งก็คือเก็บไว้ให้เรียบร้อย
อือฮึ
Engine Start อาจจะอยู่ฝั่งเขาเรียกอะไรฝั่งขวามือนะคะ ไม่สตาร์ทเครื่องโชว์นิดนึง ชอบในความอลังการของหน้าจอเขามาก <laughs> เอาจริง
เหมือนได้ iPad มาอีกหนึ่งเครื่อง
ดีไม่ดีจะยาวกว่า iPad นะเนี่ย
ยาวกว่า
เหมือนยาวกว่าเนาะ
ใช่ครับ
เออ
อืม
ดูดิ แล้วระบบความแบบเรื่องของความไฮเทคอันเนี้ยต้องยอมฟอร์ดเขา
อืม
เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราลองกดคร่าวๆก่อนละกัน เพราะว่าหญิงก็ยังไม่ได้เล่นแบบชัดเจนมากเนี่ยเห็นไหมมี
อืม
Apple CarPlay Android Auto อะไรพวกเนี้ยคือมีให้ครบหมดเลย
จะสะท้อนแสงนิดหนึ่งเงาเงา
รุ่นนี้ไม่ต้องไม่ต้องใส่เอานี้เชื่อมของโทรศัพท์พี่หญิงซัมซุง
อืม
ต้องบอกว่ารุ่นนี้ไม่ต้องใช้สาย เขาเรียกอะไรสายเชื่อม
อ๋อสายเชื่อมเป็นบลูทูธได้เลย
ไม่ต้องแล้วใช่ เพราะว่าวันนั้นหญิงเชื่อมไปอยู่เนี่ยหญิงก็เชื่อมใช้อยู่นะคะ
นะครับ
แต่ว่าไม่ได้เชื่อมแบบเต็มระบบมาก
อืม
เนี่ยเนี่ยกำลังเชื่อมต่อและปิดปิดปิด
ขนาดมึก <laughs> พวกคู่มือการใช้งานเนี่ยเขาอยู่ในนี้หมดเลยนะ
อ่ะ อ๋อ
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่พี่หญิงกดออกมาเมื่อกี้
เนี่ยเห็นไหมมัน sync โทรศัพท์พี่หญิงเนี่ยมันจะขึ้นแบบว่าเนพี่หญิงเลยเห็นปะ
อืม โอ้โห
เพราะว่า
สะดวกสบายมาก
ใช่ เพราะว่าหญิงเคย sync ไว้เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นเพลงเห็นปะเราเลือก playlist ได้ว่าเราจะเล่นอะไร
อือฮึ
อันนี้มัน sync กับ Android Auto หญิงเพราะว่าหญิงใช้เครื่อง
อือฮึ
Android sync ไว้อยู่นะคะเนี่ย
ครับ
มันก็ขึ้นแบบเป็น Android เลย มีแบบ Google Map เนี่ย
อืม
มันก็ขึ้นว่าเออที่ค้นหาของเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็เพลงที่เราฟังเนี่ย
อืม
เราก็กดเลือกได้เลย คือแบบ ไฮเทคจริงหญิงชอบนะรุ่นเนี้ย วันนั้นเอาเอาไปขับก็เออก็ชอบ มา แล้วก็เดี๋ยวมา นี่กล้องรอบคันเอาเข้าเกียร์ผิด <laughs> กล้องรอบคันค่ะทุกคน โชว์นิดนึง คันนี้ระบบความปลอดภัยเยอะ อืม ชอบมาก
สวยมากภายในก็หรูหรา
ตัวนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะคะ
นะครับ
แล้วก็นี่อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของเกียร์ โฟร์ wheel นะคะ แล้วก็นี้นอกจากเกียร์ โฟร์ wheel เนี่ยก็มีเรื่องของความปลอดภัยอื่นๆอีก เนี่ยช่วยกันลื่นถลายอะไรเงี้ย อันนี้เราปรับเป็นขับสองอยู่ ไม่ใช่ว่า เอ้ยซื้อ โฟร์ wheel ไปจำเป็นต้องขับ โฟร์ wheel ตลอดเวลาไหมไม่จำเป็นนะคะ คือถ้าวิ่งบนถนนปกติเนี่ยแนะนำให้ขับเป็นขับสองพอ แล้วก็
ใช่ครับ
ฝนตกก็คือปรับเป็น โฟร์ high แต่ว่าถ้าเข้าไปลุยอะไรแบบหนักๆ
อือฮึ
เข้าแบบสวนลึกๆ หรืออะไรเงี้ยนะ ก็ค่อยเป็น โฟร์ low นะคะ ซื้อมาก็เอาไปใช้กันสักนิดหนึ่งพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูส่วนของหน้าปัดนิดนึงเนาะ ตอนนี้นะคะ รถใช้น้อยเลขไมล์แท้อยู่แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียว มือเดียวเลยทุกคนแล้วก็เขาก็เช็คศูนย์ฟอร์ดมาตลอดเลยนะคะ
มือเดียว อือฮึ
ให้ดูละเอียด สภาพดีมากคันนี้
อือฮึ
อ่ะ
นะครับในส่วนของเรื่องเอกสารอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
พอคู่มือการใช้งานนะครับสามารถดูในจอตรงนี้ได้เลย
อ๋อเช็คในจอได้ด้วย
นะครับ ใช่แล้วอันนี้เป็นสมุดรับประกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
book service นะ
อือฮะ
คันนี้ได้ไปเข้าศูนย์มาทุกระยะเลยครับนะ
ทุกระยะเลยทุกคน
หนึ่งสองสามสี่สี่ครั้งนะครับฟอร์ดเขาก็จะเข้าทุกๆ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันกิโลเมตร
หนึ่งหมื่นห้าค่ะ
นะครับล่าสุดไปเข้ามาที่หก หมื่นสามพัน นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ หกหมื่นเจ็ดพันก็เพิ่งใช้ไปแค่ประมาณ
หกหมื่นเจ็ด
สี่พัน ก็ใช้ไปอีกยาวๆเลย
อ๋อ
หมื่น โล
อีกหมื่นโลนะคะ
นะครับใช้ไปอีก หมื่น โล ค่อยไปเปลี่ยนถ่ายเข้าศูนย์ตรวจเช็คอีกรอบหนึ่ง่
ใช ใช่
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จที่ไปเข้าศูนย์ฟอร์ดมา
ใช
นะครับนะ
่ค่ะ บางคนอาจจะชอบพูดว่า เอ้ยฟอร์ดอะเข้าศูนย์แพง
คือจริงๆถ้าเทียบกันอะไม่ต่างกันเยอะ
ไม่ต่างเพราะว่าหมื่นห้า
เพราะว่า ใช
คุณพี่ต้องอย่าลืมว่าเขาเข้าทุกหมื่นห้า
่ ใช่ครับเนาะ
อ่าส่วนรถทั่วไปอ่ะเต็มที่ก็หมื่นโล
ถูกต้องเขาเข้าทีกว่า
เนาะ มันก็ ใช่เขาเข้าทีกว่าถัวเฉลี่ยออกมาก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นค่ะ
ใช่ ไม่ต่างกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายมากนะ
ใช
มีออป่ชันต่างๆมาให้ครบเลยนะครับ
โหครบจริง อืม
น้องสะดวกสบายจริง
ใช
หรูห่ราภายในดูสวยงามนะครับ หน้าจงหน้าจอพวงมาลัยมาให้ครบแบบนี้
ใช่จริงค่ะ
นะครับ
แล้วก็นี่ถ้าเป็นรุ่นท็อปขาดไม่ได้ค่ะทุกคน เป็นแบรนด์ที่ เอส ยู วี ที่ให้สลูปใหญ่สุดแล้ว
กว้างไปถึงข้างหลังนู้นเลยนะครับ
กว้างนะคะ นี่เลย
บางคันได้แค่ตอนหน้า
ใช่ อันนี้ให้แบบเต็มๆ ยาวๆไป
อืม
เดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกัน เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะรบกวนมากไหมนะ เพราะว่าเดี๋ยวหญิงจะให้กล้องพาดูห้องเครื่องด้วย ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องค้างไว้เลย
ได้ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกันค่ะ
นี่พอเข้ามาตอนหลังนะครับ สภาพเบาะก็อยู่ในสภาพดีมากๆนะครับ เบาะไม่มีทรุดไม่มียับนะ
สภาพใหม่มากทุกค่น
ใช
อืม เนี่ยละแอร์เขามีแยกส่วนด้านหลังให้ก็ปรับได้นะคะ แล้วก็มีแบบที่ชาร์จไฟอะไรพวกเนี้ย
นี่
อันนี้เป็นปลั๊กบ้านเลยนะ แล้วก็ยู
บ้านเลยครับ
เอส บี ยู เอส บี ซี อะไรเงี้ย ก็คือมีให้ทุกหัวพูดง่ายๆ
อืม
แล้วเดี๋ยวพาดูเบาะแถวหลังนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบคัน อันนี้ก็ยึดคาร์ซีทได้นะ เป็นปกตินะคะเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นยึดคาร์ซีทได้ทั้งหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืม มา ดูด้านหลังกันนิดนึงฟอร์ดให้ kick sensor แบบไม่รู้พี่หญิงจำไม่ได้
มันต้องล็อกรถด้วยป่ะฮะ
ต้องล็อกรถเนาะ แต่ว่ามี
ใช่
kick sensor ให้นะคะ kick sensor ก็คือดับเครื่องถือกุญแจล็อกรถแล้วก็เตะเนาะ
อือฮึ
มันก็จะเปิดให้อัตโนมัติ
ใช่ครับ
ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบ kick sensor แล้วก็เบาะหลังปรับไฟฟ้าค่ะ ก็คือตอนนี้เราเอาขึ้นมาเนาะ ไม่ใช้งานก็พับราบไปได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะทุกคน แถวสองแถวสามเนี่ยเราสามารถพับราบเป็นระนาบเดียวกันได้เผื่อพี่ๆท่านไหนแบบว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้เทรนด์แคมปิ้งกำลังมา
ใช่ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์
เอาไปนอนได้ใช่ แล้วก็รถมันก็ลุยได้ด้วยเนาะ
นะครับ
เผื่อไปเข้าป่าเข้าอะไรอะหัวน็อตเดิมหมด
ใช่
จะส่องมุมไหนก็เดิมหมดค่ะ
คันนี้การันตีให้เลยนะครับ
ใช่
อืม
มา จะส่องมุมซ้ายมุมขวาจะดึงตะเข็บประตูซ้ายขวา เดิมหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
นะคะ
สวยมาก
เอ้ยเดี๋ยวเราพาดูด้านใต้ท้องสักหน่อยไหม
ให้ดูข้างล่างช่วงล่างนะครับ
เนาะ จะได้ให้เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะคะ ก็จะได้ดูให้ครบทุกจุดเลยว่าข้างล่างก็ยังใหม่ๆ เหล็กยังอยู่ในสภาพดีไม่ได้มีสนิมไม่ได้มีอะไรนะคะ สภาพสวยทั้งคันจริงๆ
ถ้าเห็นในกล้องนะครับจะมีแบบรอยตรงรอยแต้มนะครับ
ค่ะ
marking ต่างๆอยู่ ครบเลย
ครบเลยเนาะ
ครับใช่ยางอะไหล่ก็อยู่ครบนะครับนี่
ครบคันนะคะทุกคน
แบบนี้ นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพาวนดูฝั่งนี้สักนิดนึงแล้วก็
อือฮึ
เดี๋ยวจะให้กล้องเปิดในส่วนของห้องเครื่องยนต์ให้ดูด้วย
เดี๋ยวด้านหน้ามันจะมีไอตัวแข็ง
แคลงใช่ไหม
แฉงเดี๋ยวส่องให้ดู
อ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูแคลงกันก่อนค่อยดูห้องเครื่อง
นะครับ ดู ใช่ครับนี่ อันนี้นะฮะ ที่เป็นตัวกันกระแทกนะครับ เขายาวไปถึงช่วงตอนกลางๆของตัวรถเลยนะครับสองส่วนด้านหน้าแล้วก็ตรงกลาง โอ้โหถ้าใครชอบ เอาไปลุยนะครับหรือว่าขับไปในบนท้องถนนก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้น
ใช่
นะครับ
มีเรื่องจะสารภาพ
เดี๋ยวมันอยู่ฝั่งนู้น
หาที่เปิดฝากระโปรงไม่เจอ
อยู่ด้านซ้ายของตัวรถ
อ๋อที่เปิดฝากระโปรงของ Ford โฉมใหม่อยู่
ใช่
ด้านซ้ายนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้กล้องไปเปิดนิดนึงหญิงพยายามหาแล้วแต่หญิงหาไม่เจอค่ะทุกคน ก็ ให้กล้องเปิดให้
โอเค คันนี้
อ่ะ
หน้าเขาดูเต็มมาก
หน้าหล่อโฉมเนี้ยหล่อ
หล่อสุดๆปุ๊บนี่
รุ่นนี้ก็คือ นี่เลย หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมห้องเครื่องก็ครบครบเต็มเต็มแบบนี้เลยนะคะ
นี่ ใช่ครับ สวยมากนะครับเครื่องเดินนิ่งเลยนะเป็นสเต็ปเดียวนะครับ
ใช่ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดนะคะ
นี่ พอเธอเขายังดูขาวใสกิ๊กแบบนี้เลย
ขาวใสเลย
นะครับ
สภาพดีทุกคนคันนี้
คือใหม่จริงๆอะครับ นะ
ไม่ใช่
อยากให้เข้ามาดูอยากให้เข้ามาทดลองขับนะแต่ถ้าใครอยู่ไกลไม่สะดวกเข้ามาไม่เป็นไรเราดูให้ทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะครับชัด่เจนมากนะ
ค่ะ ใช สามารถซื้อขายออนไลน์ได้เลยเพราะว่าเรามีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านนะคะแล้วก็พอไฟแนนซ์ผ่านนะเราก็มีบริการมีบริการส่งมอบรถให้ถึงบ้านเช่นกันนะคะทุกคน แล้วก็จริงๆตอนนี้ฟอร์ดโฉมใหม่สีขาวเนาะเฉพาะสีขาวโฉมใหม่เนี้ยเรามีสองคัน
มีสองคันจะมีคันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากดูอีกคันหนึ่งก็ทักข้อความมาได้เลย
อีกคันหนึ่งโฉมใหม่เหมือนกันในงบประมาณ
นะครับ
เก้าแสนกว่าบาท
ใช่
นะคะคันนี้ย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งค่ะ
คันนี้นะครับเป็น Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus นะครับรถปี ยี่สิบสองจดยี่สิบสาม
จุดยี่สาม
นะครับ
โฟร์ wheel ด้วย
ขับสี่นะเป็นตัวท็อปสุดเลยมีหลังคาสลูปนะครับ
ตัวแพงสุดเลย ค่ะ ใช่
ได้สีเดิมทุกชิ้นนะเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาอยู่แค่
ค่ะ อือ
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ใช
นะค่รับใครซื้อสดก็ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนคร่าวๆอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับสูงสุดได้แปดสิบสี่งวดส่วนถ้าใครอยากจะผ่อนดาวเอ่อน้อยลงจำนวนปีน้อยลงหรือว่าอยากมียอดดาวนะครับเงินดาวเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ยอดผ่อนน้อยลงเนาะ
ใช่ค่ะ
จัดได้เลยนะครับคันนี้
ใช่ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลย ใครนึกถึงรถสวยสภาพดีนะคะก็ชื่อนี้เลย
ใช่ครับ นะครับ สิบเก้า โพธิ์ศรีทองชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้หญิงกับก้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ